ร้างปุ่มให้มันลบข้อมูลได้นะครับ นี่คือขั้นตอนคร่าวๆครู ฟีดโปรเจคเตอร์ไว้แล้วนะครับ เริ่มต้นก็คือขั้นตอนที่ 1 เหมือนเดิมครับ ไปก๊อปโค้ดมาก่อนนะครับ โค้ด วันนี้มันจะมี2ส่วนหมายความว่า ให้เธอคลุม นะครับ คลุมเฉพาะส่วนแรกก่อนเนี่ยมันจะมีสิ่งที่ต้องทำในเด็กตรงนี้ไม่ต้องนะเฉพาะหน้าแรกคลุมคลิกขวาคัดลอก ย่อไว้นะครับ แล้วก็ไปเปิด Adobe Dreamweaver เหมือนเดิม วันนี้ไม่มีคลิปนะครับตั้งใจดู แล้วก็เลือก Create New เลือกอะไรต่อ PHP เลือก Create นะครับ มันขึ้นแจ้งเตือนเราก็ตอบ No ไป นะครับ ปรับเป็นหน้าโค้ดอันนี้แนะนำก็ปิด โค้ด ลบเหมือนเดิมปุ๊บ คลิกขวาวาง นะครับ โอเค ทีนี้แนะนำให้เซฟก่อนเลยพอวางเสร็จแล้วไฟล์ save เซฟตรงไหนครับตำแหน่งที่เซฟ Data D ก็เริ่มต้นง่ายๆก็ไปที่ PC ก่อน Data D แล้วก็โฟลเดอร์ชื่อตัวเองนะครับโฟลเดอร์ XAMPP นะครับตรงนี้ก็จำไม่ได้ดูในโปรเจคเตอร์นะครับ ขั้นตอนที่1ชื่อตัวเองแล้วก็ XAMPP แล้วไปโฟลเดอร์อะไรต่อ htdocs และโฟลเดอร์ DB student นะครับ ซึ่ง ในนี้ของโรงเรียนจะมีอยู่3ไฟล์ตอนนี้ใครที่ทำครบแต่นี่ครูลองทำไปก่อนแล้ว ไฟล์ชื่อว่าให้มันชื่อไฟล์ว่า delete นะครับ ชื่อไฟล์อยู่ในโปรเจคเตอร์เหมือนกันครูเขียนให้แล้ว ครูขอบันทึกภาพของเดิมเลยเพราะครูทำไปแล้วนะครับแต่ save .php ปุ๊บ มันจะฟ้องว่าทับนะโอเค ครูยืนยัน ทีนี้ ข้อที่2แก้โค้ดไฟล์ delete ไฟล์นี้นะ บรรทัดที่5ก็คืออันนี้ง่ายๆเธอทำอยู่แล้วตรงนี้แก้เป็นอะไร ตรงนี้จริงไม่ขึ้นให้แต่ก็น่าจะแก้ถูกแล้วถูกไหมชื่อฐานข้อมูลของเรานะครับเสร็จแล้วไป บรรทัดที่29ตรงนี้ delete from ข้อมูลอยู่ในตารางชื่อว่า std where ให้ลบโดยยึดอะไรยึดจาก ID ก็คือนักเรียนถ้ารหัสนักเรียนตรงกันก็คือลบทั้งหมดนะครับ โอเคทีนี้ เสร็จแล้วก็ไฟล์เซฟอีกครั้งหนึ่งให้ดอกจันมันหายไป นะครับ ทีนี้ ในส่วนของโค้ดมันจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ให้เราไปก๊อปมานะครับส่วนล่าง เวลาก๊อปครูทำสีแดงให้แล้ว ตรงนี้ไม่ต้องก๊อปทั้งหมดนะ อันนี้คือเราจะไปเพิ่มในไฟล์ index ซึ่งเรามีอยู่แล้วนะครับ ให้เราคลุมเฉพาะสีแดง คัดลอก เสร็จแล้วเหมือนเดิมครับ เปิด Dreamweaver เราจะไม่ไฟล์ new นะ เราจะ open แทน แล้วก็เปิดไฟล์ index ขึ้นมา ให้วางบรรทัดที่ 86 เลื่อนลงมา ในจอมอนิเตอร์มีนะครับขั้นตอนสรุปมาให้เลยถ้าจำไม่ได้ตอนนี้ดูไปก่อน 86 ก็คือหลังเนี่ย หลังข้อความ PHP นะครับเคาะเลื่อนลงมา อย่าวางต่อนะเคาะลงมาก่อนแล้วก็วางนะครับ ชุดนี้จะทำอะไร ให้มันแสดงข้อความเวลาเราทำงานเช่น เพิ่มลบแก้ไขข้อมูลให้มันแสดงข้อความบอกด้วยว่าเราทำอะไรไป เพื่อให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นเอาวางเสร็จแล้วก็เซฟครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากปุ๊บก็เข้าไปที่ PC ได้ดี ชื่อโฟลเดอร์ตัวเอง XAMPP แล้วไปเปิดอะไรก่อนเปิด XAMPP Control ก่อนที่จะไปเรียกนะครับ เดี๋ยวมันไม่ขึ้น start allow start allow นะครับ เสร็จแล้วก็ go บวกเรียกดูครับ local host slash db student enter นะครับกูพิมพ์ผิดเหรออ๋อผิดจริงด้วยไม่มีใครบอกเลยเรื่องต้อง host slash db student เช็คก่อน โอเคถูกแล้วโอเค ก็จะเรียกเว็บขึ้นมาได้ ทีนี้ ปุ่มที่เราใช้ทำให้มันใช้งานได้ก็คือปุ่มลบนี้ วันนี้ให้นักเรียนลบ อันนี้ออกนะรหัส111ออกก็คือที่เป็นชื่อครูใบงานล่าสุดนักเรียนแต่แก้ไขเป็นชื่อครูถูกไหมให้ลบออกแล้วก็โอเคไอ้ส่วนเมื่อกี้ก็คือไอ้เนี่ยไอ้ข้อความแสดงตรงนี้นะครับคือเคสเนี่ยมันก็จะเหลือรอบนึงนะครับ โอเค วันนี้นักเรียนลบเสร็จมันก็จะแสดงข้อความสีเขียวกับเหลือแค่ชื่อนักเรียนนะครับแต่กรณีเพิ่มนะครับมันก็จะแสดงเหมือนกันนะครับวันนี้ลบให้เหลือเฉพาะชื่อของนักเรียนนะครับ ข้อมูลของใครไม่ถูกต้องก็ใช้ปุ่มแก้ไขได้นะครับ โอเคไหมแคปหน้าที่สองนะครับของใครไม่ขึ้นหน้าสีเขียวนี่ก็กดแก้ไขก็ได้แล้วก็กดบันทึกให้แสดงคำว่าแก้ไขข้อมูลก็ได้บางคนลืมลบเสร็จแล้วไม่ได้เก็บตอนนั้นเดี๋ยวพอเรา refresh มันจะหายไปนะครับไอ้เขียวๆนี่